สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
มาพบกันในรายการคุยมันส์ทันข่าววันจันทร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ สัปดาห์ที่ 3 ของเดือนที่ 2 แล้วนะครับ มันเวลาผ่านไปเร็วเหลือเกิน
เร็วนะ
แต่ทุกอย่างยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
เราก็เด็กน้อยลงเรื่อย
ใช่ ทุกอย่างมีเหมือนเกิดขึ้นเยอะแยะนะ แต่ยังไม่มีอะไรเปลี่ยน
<laughs> มันเหมือนเกิดเยอะแต่ว่าเขาเรียกรากฐานที่เป็นปัญหาไม่ได้แก้
นะ ไม่มีอะไรไม่มีแก้ไขบ่
คือเขาเรียกอะไรต้นเหตุของปัญหาไม่ถูกแก้ไข
มีเรื่องเยอะที่อะไรเปลี่ยน
ใช่ กลายเป็นเหมือนรัฐบาลทั่วไปแก้ปัญหาทั่วไปเยอะ
<laughs> ครับ
แต่ว่าแก้ปัญหาฐานที่มันเป็นเรื่องของการคอร์รัปชัน ของการอะไรไม่ได้มีเขาเรียกอะไรพิเศษเลย
ครับ
ไม่ได้พิเศษ
วันนี้เดี๋ยวเรื่องสั้นๆให้ฟังนิดหนึ่งก่อนนะ
ว่า
ง่ายๆคือกลุ่ม IS เนี่ยไปตัดหัว คนงานอียิปต์
อืม
ที่เป็นชาวคริสต์แล้วไปทำงานในลิเบีย
อืม
ตัดหัวเลย21 คน
เดินมาตามริมทะเลเลย
ริมชายหาดเลย แล้วก็ตัดหัวทิ้งไปคือไม่สนใจว่าเขาจะเป็นแรงงานเป็นอะไรนักหนาแต่ถ้าเป็นคริสเตียน
ใช้ตัดตรงชายหาด
แล้วก็ตัดหัวทิ้งเลย
เขาเรียกว่าพยายามทำให้เป็นสงครามศาสนาไป
ใช่ ฉะนั้นก็แรงงานไทยที่ไป อยู่ลิเบียนะครับระวังหน่อยแล้วกันใครมีญาติพี่น้องที่มีแรงงานไปอยู่ลิเบียหรือไปประเทศไหนระวังกลุ่มพวกนี้มันจะจับตัวไปเป็นตัวประกัน คือถ้าเป็นแรงงานไปมันก็ไม่หวังค่าไถ่หรอก
ผมว่า IS เนี่ยเขาชัดเจนว่าเขาเป็นกลุ่มมุสลิมใหม่
ครับ
แล้วเหมือนกับจะทำให้เกิดสงครามครูเสดใหม่
ครับ
คือหมายความว่าคริสเตียนกับ อิสลามเนี่ย เผชิญหน้ากัน
ครับคือเขาจะฆ่าคนโดยไม่คำนึงถึงไม่มีเหตุมีผลแรงสิ้นละ
ไม่อะ
คืออยากจะฆ่าก็ฆ่า
ใช่
ผู้หญิงเด็กเล็กแดงต่างๆนานานะ จะฆ่าก็ฆ่าเป็นผู้ที่ไร้หลักการนะไร้ศีลธรรม
อืม
และโหดเหี้ยมด้วย
อืม
อำมหิตจุดไฟเผาบ้างเอามีดไปเถือคอนะไม่ฟันชั่วเลยขาดนะใช้เถือเอา เถือเจ็บนะ เลือดออกเยอะด้วย
ใช่
กว่าจะตายก็ใช้เวลานานพอสมควรนะ
คือก็เหมือนกับการโดนเชือดหลอดลมอ่ะเส้นเลือดใหญ่ไหม
ใช่ ถ้ามีดไม่คมได้กว่าตั้งนานกว่าจะถึงหลอดลมนะใช่
ทรมานมาก ทรมาน
แล้วอีกเรื่องก็คือที่เดนมาร์กนะครับเมื่อวันเสาร์ ก็มีหนุ่ม อายุ 22 ปีใช้ปืนยิงกราดทั้งโบสถ์ยิวนะซินากอกแล้วก็คาเฟ่ ซึ่งจุดนั้นมีนักวาดการ์ตูนชาวสวิตเซอร์แลนด์ชาวสวีเดน
ชาวสวีเดน
ไปคุยเสวนา ฮะตั้งเสวนากันแล้วก็
ครับ
ไอ้หนุ่มคนนี้ก็เลยเอาปืนไปกราดยิงแต่ว่านักวาดการ์ตูนไม่เป็นไรแต่มีคนเคราะห์ร้ายเสียชีวิตไป2
อืม
ราย
ครับ
ตำรวจเดนมาร์กก็ปิดเมืองไล่ล่า
อืม
สุดท้ายก็ไปไอ้หนุ่มคนนี้มันก็หนีขึ้นแท็กซี่ไปตำรวจก็สอบถามแท็กซี่ว่าไปปล่อยที่ไหน
อ่า
เสร็จแล้วไปตามตัวเจอตำรวจไปเคาะห้องปุ๊บยิงสวนออกมาตำรวจก็สวนกลับเข้าไปก็ตายละ
คือเดนมาร์กมันไม่ได้ว่าหาใครยากมันเมืองมันไม่ได้ว่า
เมืองมันเล็ก
มันเล็กอ่ะ
ประชากรก็ไม่ได้เยอะ
ประเทศมันไม่ได้มาก
เงียบๆรถก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นักนะเป็นเมืองเงียบๆอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอังกฤษนั่นแหละ
ครับ ใช่ ใครแปลกหน้าไปหรือใครทำอะไรแป๊บเดียวมันเห็นละ
เขารู้กันหมดอะ รู้กันหมดอะนะ
หารู้หมด
ก็เป็นเมืองที่ คนดีอะนะ
ครับ
คนไม่มีโกงเกินอะไรเลยนายกผู้หญิง
เป็นรัฐสวัสดิการ ในสแกนดิเนเวียเนี่ยอย่างน้อย3ประเทศนะ
ครับ
สวีเดนเดนมาร์กนอร์เวย์เป็นรัฐสวัสดิการ
ครับ เป็นสามประเทศที่พูดภาษาอังกฤษได้ดีกว่าคนในประเทศอังกฤษ
ครับผมแล้วก็เขาถือผู้หญิงเนี่ยเป็น
คน
แม่นะเป็นบุคคลสำคัญ
ใช่ ใช่
เพราะงั้นคุณท้องพอคุณท้องปั๊บคุณต้องโทรไปแจ้งโรงพยาบาล
ใช่
ว่าฉันท้องแล้วแล้วก็จะฟรีหมดทุกอย่างเลยการศึกษาไปจนกระทั่งเข้ามหาวิทยาลัยจะเสียหน่อยนิดหน่อย
อย่างสวีเดนนี่ผู้ชายลาเมียคลอดผู้ชายลาได้
ได้
เพื่อเลี้ยงลูก
เพื่อไปดูแลเมีย
ใช่ดูแลเขาเลี้ยง คือผู้ชายเขาดูแลได้เลยนะ
ได้ใช่
แล้วสังคมเขาปล่อยให้ไปอะไร
เป็นสวัสดิการเขาแทบจะรู้สึกไม่รู้ว่าตอนหลังมีไหมตอนนั้นผมไปเนี่ยเขาจะมีการประกันชีวิตประชาชนทั้งหมดเลยนะ
ใช่ ใช่
เพราะว่าไอ้ภาษีก้าวหน้าเขาเนี่ย
อืม
คุณจะรวยเท่าไหร่ก็ได้
อืม
เสียภาษี 60% ไม่เหมือนเมืองไทยเสียภาษีเท่ากับเราอ่ะ
ครับ โอ้
รวยขนาดไหนก็เสียภาษีเท่ากัน
ใช่ฉะนั้นประเทศเดนมาร์กสวีเดนนอร์เวย์นี่ประชาชนทุกคนพูดภาษาอังกฤษได้หมด
ของเขาไม่ได้ ใช่
และพูดได้ดีกว่าชาวอังกฤษอีก
แล้วก็เรียนจบปริญญาตรีหมด
ใช่สำเนียงเขาพูดดีภาษาอังกฤษ
ฮะ ครับ
เดนมาร์กเขาพูดแบบ King's English เลยนะ
ครับ
แล้วก็ ถึงแม้จะอังกฤษอยู่ฝั่งตรงข้ามนะแต่ฝั่งนี้เขาพูดภาษาอังกฤษดีกว่า
ครับ แล้วเขาหาเสียงเขาไปโกงเหมือนบ้านเรา
ไม่มีไม่มีไม่มี
มันเขาทำหนังสือเป็นเล่มเลยพรรคการเมือง
ใช่
แล้วก็ให้ไปเปิดอ่านนโยบายเขาเป็นปีต่อปีว่าเขาจะทำอะไร
อืมอืม
ถ้าทำไม่ได้เขาต้องมาอธิบายว่าทำไมทำไม่ได้
อ่า
นะครับแล้วก็พออ่านหนังสือเสร็จ จะเป็นครอบครัวเดียวกันเห็นต่างกันก็แล้วแต่ต่างคนต่างไปลงกัน
ใช่ ใช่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 
เพราะฉะนั้น ทางสามประเทศนี้การเลือกตั้งของเขาค่อนข้างบริสุทธิ์
อืม ถ้าเป็นคนแซวว่าเฮ้ยทำไมคุณว่าเขาดีทำไมคุณไม่อยู่นั่นล่ะหนึ่งเขาไม่ให้เราอยู่
ต้องหนีภัย
<laughs> สองสองทำไมเราไม่เอาของดีที่เขาทำนะ
<laughs> มา
มาทำในบ้านเราบ้างล่ะใช่อย่างการซื่อสัตย์สุจริต
ใช้
การรักษากฎหมายเป็นกฎหมาย
คุณขึ้นรถเมล์เนี่ยคุณไปแซงคิวเขาไม่ได้นะ
ไม่ได้
ต้องเข้าคิวแต่รถเมล์เขามาทุกเวลา5 นาที5 นาทีเขามาเปี้ยๆเลย
อ่า ใช่ใช่คือธรรมเนียมฝรั่งมีอยู่อย่างนะ
ครับ
เวลาเขาจะพูดอะไรเนี่ยเขาบอกจะ Please
อืม
กรุณาได้โปรด
กรุณาได้โปรด
ก็มาเสิร์ฟว่า thank you
อืมขอบคุณ
ยังเด็กเอาอาหารมาเสิร์ฟเนี่ยนะพนักงานมาเสิร์ฟเนี่ยนะก็คนจะกินจะบอก
ฮะ
thank you
ครับ
ของไทยนี่เฉยมองเฉย
อืม
น้องๆบ่อยๆมานี่น้องๆน้องๆ
ดูถูกอีกฝ่ายหนึ่ง
ฝรั่งเข้ามาถึงปุ๊บอะ please เอานั่นเอานี่มาหน่อยนะ please please เอาน้ำมาแก้วเทให้กับ
ฮะ ใช่
thank you
ครับ
เอาอาหารมาให้กับ thank you นะฝรั่ง
อ่า คือขอบคุณกันตลอด
ของเรานี่ ไม่มีพูดเลยนะขอบคุณขอบใจไม่มีพูดนะนั่งเฉย
ฮะ
คือธรรมเนียมไทยนี่ จะดูเหมือนว่ากระด้าง
ผมอยากชมอันหนึ่งคุณโสพล โรงเรียนที่สาธิตเกษตรอินเตอร์ของอาจารย์จงรัก
ครับ
โรงเรียนสาธิตเนี่ยลูกชายผมคนเล็กเรียนที่สาธิตเกษตร เวลาใครเอาอะไรมาเสิร์ฟเขายกมือไหว้ขอบคุณ
อืมอ่ะ
ปรากฏว่าผมตอนหลังต้องไหว้ด้วยเพราะมันได้แถมอยู่เรื่อยเลยมันอ่ะ <laughs> เพราะว่าเด็กเสิร์ฟนี่มาเสิร์ฟเพิ่มให้อยู่เรื่อยเลยได้อะไรดีกว่าคนอื่นเพราะอะไรเพราะว่าเรานอบน้อมถ่อมตนแล้วต้องให้เกียรติเขา
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ ใช่ ครับ
อันนี้ดี
เวลาคนไทยไปทัวร์ต่างประเทศนะ
ครับ
ไปนั่งทานในร้านอาหารนะ
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นพนักงานที่มาบริการเราเป็นคนไทยด้วยกันเองหรือว่าชาวต่างชาตินะ
อ่าฮะ ฮะ
กรุณาพูดคำว่า please กับ thank you
อืม
เขาจะไม่ได้ถูกเราว่าไม่มีวัฒนธรรม
ถูก
เป็นสุภาพชนที่
ฮะ
สิ่งที่เราต้องกระทำไปอังกฤษนั่งอังกฤษนะไปนั่งเด็กเยอะนะคนไทยเยอะเต็มหมดเลยแต่ว่า
ครับ อ่า
เวลาเขามาเสิร์ฟปุ๊บนี่ นั่งเฉยวางเขาก็เฉยไม่มี
ไม่ใช่
thank you ไม่มีอะไรเลย
เป็นแสดงความเป็นคนไทยที่ไม่เขาเรียกอะไรไม่มี
ไม่มี please
เทกะไม่มีให้อ่ะ
ไม่ มีอะไรเลยคือไม่ขอบผิดธรรมเนียมเขา
เออไม่มีการให้ ครับ
จะว่าเป็นธรรมเนียมฝรั่งก็เปล่าเพราะว่าธรรมเนียมการขอบคุณและการขอร้องเนี่ยนะ
นี่เป็นเรื่องดีนะ
มันเป็นเรื่องที่ดี
คุณดูญี่ปุ่นนะโค้ง
โอ้โหโค้งแล้วโค้งอีกใช่ไหม
โค้งแล้วโค้งอีกเออ
งั้นก็ เวลาไปไหนไปซื้อตั๋วหนังเนี่ยนะ
อ่า
จ่ายเงินไปปุ๊บเลยนะเขาให้ตั๋วหลังมาเลยบอก thank you เลย
อ่า
เราจ่ายเงินเขาไปนะเขาเงินทอนให้เรานะเรา thank you เลยน้อง thank you เขา
แล้วก็ thank you
นะ
จริงๆคนไทยเมื่อก่อนก็มีวัฒนธรรมที่ดีที่ไหว้ตลอดนะ
ครับ
พออะไรขอบคุณครับไหว้ครับแต่ตอนหลังมันหายไปเลย
ครับ
หายไปเลย
ดังนั้นก็คนไทยที่ไปทัวร์ต่างประเทศนะครับ
ครับ
รู้จัก ให้พูดให้คุ้นปากไว้ว่า thank you
ขอบคุณ
ตอนแรกผมก็ไปก็แข็งเหมือนกันนะจนกระทั่งมีคนบอกว่าคุณมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยทุกคนต้องบอก please แล้วก็ thank you
ครับ
ติดปากไว้เลยสองอย่างเนี่ย please thank you
คือได้ โปรดหรือกรุณา
ใช่ please thank you ตลอดเวลา
แล้วก็ขอบคุณ ครับ
ดูหนังฝรั่งก็ได้ดูก็เลยเขาทำยังไงเขามีหมดอะนะไม่ใช่ว่าเรามาพูดกระแดะจะเป็นฝรั่งเปล่า
ฮะ เอาฝรั่งที่ดีก็เอามาใช้สิไอ้ที่ไม่ดีก็อย่าเอามา
เขาเป็น ความเป็นสุภาพชนสากลนะคือเราขอร้องเขาต้องว่า
ใช่ใช่
please ได้โปรดเถอะอย่างเช่นว่า กรุณา ลดลาดน้ำโถชักกรุณากดชักโครกด้วยอันนี้ไม่ต้องกรุณามันเป็นหน้าที่ของเองอยู่แล้วที่ต้องทำ
เออ ไปบอกกับชักโครกบอกกรุณากดให้ทีก็ไม่ได้ต้องกดเอง
คือ หรือหนังส่งจดหมายนะกรุณานำส่งไม่ต้องสแตมป์บังคับอยู่แล้ว
อ่า อ่า อ่า
เขียนเลยว่านามผู้รับ
อ่า ไม่ต้องเขียนเยอะๆไม่ต้องเยอะๆคือคุณโสพลคนไทยเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาจะเอาของดีๆของแต่ละที่ผสมผสาน
ไม่ต้องยื่นไม่ต้องเรื่องมากนะ ใช่ใช่
คุณดูสิขนมไทยเนี่ยบางทีมาจากโปรตุเกสก็มีนะมาจากหลายที่แต่มาอยู่ในเมืองไทย
ใช่ไง ใช่
มีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งผมไม่เอ่ยชื่อเจ้าของร้านนี่เก่งอะไรรู้ไหมเขาที่ไหนอร่อยเขาไปกิน
เออ
แล้วเขาก็ซื้อมา 2-3 ชุด
มาเป็นตัวอย่าง
แล้วเขามาถอด <laughs> สูตรบางคนร้านอาหารเขานั้นเป็นร้านอาหารที่ทำอาหารอร่อย
เออ
แล้วมาพัฒนาอร่อยกว่าของคนนั้นซะอีก
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นคนไทยเนี่ยรู้จักใช้อะไรก็ได้ที่ญี่ปุ่นเขาดี
ใช่ ใช่
ที่ฝรั่งเขาดีแต่ไอ้ไม่ดีเนี่ยอย่าเสือกเอามา
อืม ใช่ใช่ใช่
เท่านั้นแหละ
ก็นี่ก็ขนมจีบฝอยฝอยทองทั้งหลายแหล่นะ
ทั้งหลาย
มาจากท้าวทองกีบม้านั่นแหละ
ใช่
เมียของเจ้าพระยาวิชาเยนนั่นแหละตอนหลังไปเป็นเมียพระเจ้าเสือ
ใช่ใช่ซึ่งเป็น ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ท้าวทองกีบม้า
ใช่
ก็เป็นสาวลูกครึ่ง
ก็ขนมจีนนะเห็นไหม
ใช่
ชื่อ <laughs> ขนมจีนนะ
แต่ราชวงศ์สิงคโปร์ไม่เกี่ยวนะ
ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แล้วเช่าสิงคโปร์ไม่เกี่ยว
อยู่ที่ไอ้นี่เฉลิมบุรีนี่เอง
เจริญบุรีอร่อยมากอร่อยมากถ้าไปหัวหินก็ในดำนะครับอร่อย
นั่นแหละ อ่ะวันนี้มาเรื่องน่าจะมีสองเรื่องใหญ่ๆนะ เรื่องแรกก็คือว่ารัฐบาลยินยอม เลื่อน การรับข้อเสนอสัมปทานออกสัมปทานครั้งที่21ออกไปโดยไม่มีกำหนด ให้รัฐบาลมาบอกเสไกอูมาบอกว่า ได้รับแรงเสียงเรียกร้องมารัฐบาลก็บอกโอเคงั้นจะฟังข้อมูลทั้งสองฝ่าย วันที่20จัดที่ตึกสันติไมตรี
วันที่20เลยอะฮะ
วันที่20นี่เลย
แล้วนายกมาไหม
นั่นนี่สินั่นสินี่แหละประเด็นนี้แหละที่เราต้องการให้นายกมานั่งฟังด้วย
ฮะ
คือ ท่านนายกก็บอกว่าเอาข้อมูลมาว่ากันแล้วตัดสินใจเองผมตัดสินใจเองแต่ว่าท่านไม่เข้าไปนั่งฟังทั้งสองฝ่ายแล้วเนี่ย มันไม่สมบูรณ์ด้วยองค์ประกอบทั้งมวลนะ
ฮะ
ท่านน่าจะไปนั่งฟังด้วยสักครึ่งชั่วโมงท่านคือท่านไม่ต้องท่านฟังเฉยๆเพราะเขาต้องขอทั้งสองฝ่ายดีเบตกัน
อืม
นะ ถ้าท่านไปฟังกันแล้วไปแต่ถ้าไม่ได้ฟังแล้วมันไม่ได้อารมณ์มันไม่ซึมลึกเข้าไปถึงความรู้สึก แล้วท่านมีข้อสงสัยอะไรนะ
ท่านถามได้เลย
ท่านถามเลยบอกว่านี่แหละถามไปเลย ว่าไอ้ฝ่ายคุณที่มาเรียกร้องนะคุณรสนาคุณหม่อมหลวงกรคุณธีรชัยคุณอะไรแล้วแต่ที่ไปนั่งนะ
ครับ
ผมขอถามพวกคุณหน่อยได้ไหมอย่างนี้ก็นายก็ถามไป
อ่าอ่า
แต่มีสิ่งหนึ่งที่ ต้องรู้ตอนนี้เลยบอกคนที่ไปเรียกร้องน่ะเขาไม่ต้องการขับไล่รัฐบาล
ไม่ใช่การเมืองเลย
ไม่ใช่ประเด็นการเมือง
เป็นเรื่องของผลประโยชน์ชาติ
ของบ้านเมือง
ความเดือดร้อนของประชาชน
ใช่
ผลประโยชน์ชาติกับประชาชนโดยตรง
เขาไม่ได้ขับไล่รัฐมนตรีพลังงาน
ใช
ไม่ต้องการแย่งบอร์ดปตท.
่ ไม่มี
ไม่ต้องการไล่นายก
ไม่อยากเป็นนายก
ไม่ทั้งสิ้นมา
เขาไม่ได้ต้องการเป็นนายก
ใช่ไม่ต้องการเป็นพรรคการเมืองไม่ทั้งสิ้นละ
ไม่ต้องการเป็นนายก ไม่อะไรไม่เอาอะไรทั้งนั้น
เขาก็ต่อสู้มานานแล้วด้วยฉะนั้นก็ท่านนายกกรุณาไปนั่งฟังเขา
ครับ
จะได้รู้ว่าอารมณ์ทั้งหมดในการถกเถียงกันนะการนำเสนอข้อมูลนะท่านก็ได้รู้ไม่ต้องให้มันนั่งบรีฟฟังท่านรู้เลยทั้งสองฝ่าย
สงสัยถามทันที
บางทีใครไม่นั่งบรีฟฟังเขาจะเลือกคัดแต่เฉพาะที่เรื่องต้องการอยากจะรู้หรือต้องการให้ท่านรู้มาเล่าให้ท่านฟัง นะ
ครับ
ท่านไปนั่งฟังด้วยดีกว่า
ผมอยากเรียนท่านนายกอันที่หนึ่ง และคนที่เป็นลูกน้องท่านนายกด้วยที่ฟังรายการเราหรือดูรายการเรา คุณรสนาและกลุ่มพวกนี้เขาต่อต้านเรื่องผลประโยชน์ชาติเกี่ยวกับน้ำมันและก๊าซมาตลอด
ใช่
ตั้งแต่ยุคทักษิณเรื่อยมาเพราะงั้นไม่ใช่มา
ครับ
เล่นงานคุณประยุทธ์ตอนนี้
เปล่า
ไม่เกี่ยวอันที่สองไม่ต้องการผลประโยชน์อะไรไม่มีปั๊มน้ำมันนะแต่ละคน
เปล่า ไม่มี
ไม่มีผลประโยชน์อะไรเลย
ไม่มีไม่มีไม่มี
เขามาในฐานะประชาชนและมีความรู้ติดตามเรื่องนี้มาเขาก็อยากจะมาบอกนายกว่าลองฟังอีกข้อมูลดีไหม
อืมอืม
อย่าไปฟังข้อมูลจากไอ้ผลคนที่มีผลประโยชน์ทับซ้อน
ครับ
ท่านรู้ไหมซุปเปอร์บอร์ดที่ท่านตั้ง มีเจ้าของบริษัทน้ำมันอยู่ด้วย
ครับ
ค้าขายทำมาหากินแล้วบอร์ดของปตท.รวมทั้งบอร์ดการพลังงานมีผลประโยชน์ทับซ้อนเรื่องพลังงานผลประโยชน์พลังงานทั้งนั้น เพราะงั้นท่านฟังคนพวกนี้ท่านจะเสียคน
ใช่ แล้วก็ ถ้าท่านไม่ฟังกลุ่มที่มาจากประชาชนนะ ท่านก็เหมือนกับว่าไม่ยอมรับรู้ข้อมูลคือไม่เสียหายที่ท่านต้องรู้มากกว่าเดิมและก็เป็นการดีด้วยถ้าหากว่าท่านจะต้องตัดสินใจ เลือก ข้อเสนอจากฝ่ายเอกชนฝ่ายประชาชนทั่วไปนะ
ใช่
คือ อย่าไปคิดว่าเสียหน้าเลย
เอาอย่าคิดไม่ได้เรื่องผลประโยชน์ประเทศชาติไม่มีคำว่าเสียหน้า
ท่านไม่ได้เสียหน้าท่านไม่ได้เสียหน้าเลยนะเพราะว่าผลประโยชน์ของบ้านเมืองนี่ต้องเป็นไรผู้นำที่สามารถเปลี่ยนแปลงความคิดได้เปลี่ยนการตัดสินใจได้นะเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อประชาชนนี้
ไม่มี
ได้รับการยกย่องแน่นอน
ง่ายๆแค่ท่านบอกว่าเลื่อนวันที่18ไปไม่ต้องยื่นซองเห็นไหม
โอเคใช่
ทุกคนชมท่านนะเฮ้ยแม้ว่าท่านจะโดนกดดันนะถ้าไม่มีการเคลื่อนไหวที่ท่านไม่เลื่อนนะ
ใช่
แต่เมื่อท่านเลื่อนเนี่ยมันไม่ใช่เพราะเขากดดันแต่ท่านเริ่มจะฟัง เราเห็นว่าดีแล้วแต่นี้ข้อสำคัญที่ท่านต้องทำคืออะไร
อืม
ถ้าท่านอยู่ด้วยจะดี
อืม
เพราะว่าไอ้ข้าราชการหรือไอ้คนที่เกี่ยวข้องบางทีมันไม่ยอมตอบคำถาม
อ่า
แล้วมันบ่ายเบี่ยงไปที่อื่น
ใช่ใช่
เพราะงั้นคนกลางที่ทำหน้าที่เป็นคนกลางคอยทำเรื่องนี้
อ่า
ต้องเอาให้ชัดว่าเฮ้ยทำไมไม่ตอบเขาล่ะ
อืม
ก็คุณกรณ์หรือคุณรสนาเขาถามเรื่องนี้
อืม
ทำไมคุณเฉยๆไปเรื่องอื่น
อ่าอ่า
นายกนั่งอยู่ด้วยถ้านายกเฮ้ยจับให้จบสิ
อืม
มันจะมีเขาเรียกความจริงจะไหลหลั่งไหลออกมา
อืม อ่าใช่ทีนี้มันมีคำถามหนึ่งที่นายกควรจะถามในที่ประชุมนะ
ว่า
ถ้าอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็แล้วแต่นะถามเพื่อคนได้รู้ด้วยคือ ผมอยากทราบว่า ปัจจุบันนี้มีปริมาณสำรองที่พิสูจน์แล้วนะ ทั้งก๊าซน้ำมันเท่าไหร่
เท่าไหร่
และยังจะมีคาดว่าจะมีได้เท่าไหร่ และการสำรวจเบื้องต้นทั้งทางดาวเทียมทั้งขุดเจาะสำรวจแล้วนะมีสักเท่าไหร่
แล้วที่บอกว่า7 ปีจะหมดอะน้ำมันอะ
อ่า อ่า
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
ใครตอบได้มั่ง เอาคำตอบมานี้บอกผมอยากรู้ว่าผมคิดว่าคุณทั้งอื่นก็ต้องรู้ทุกคนอยากรู้หมดละถ่ายทอดสดได้ยิ่งดี
ใช่
ชาวบ้านอยากรู้ว่าของเราเนี่ยมีน้ำมันเท่าไหร่ก๊าซเท่าไหร่ที่สำรองนะพิสูจน์แล้วนะ
ครับ
ทุกวันนี้สูบอีก20 ปีไม่หมดเลย
ใช่
ของบ่อเอราวัณเนี่ยนะ อีก20 ปีก็ไม่หมด
ถ้าเผื่อ7 ปีจะหมดเขาก็ไม่มาสัมปทานเพิ่มหรอกเขาไม่มาทำหรอก
ไม่มี ไม่มี สัมปทานมันหมด7 ปีแต่ว่าน้ำมันแก๊สยังอยู่ครบ
แกเป็นอยู่ครบ
เอราวัณในสูบตั้งแต่ หยดแรกนะหรือแก๊สจำนวนแรกคิวฟิตแรกนะจนถึงปัจจุบันนี้ยังไม่หมดเลย
ครับ แล้วก็คุณรสนาก็มาเปิดด้วยท่านนายกลองถามคุณรสนาว่าจริงไม่จริง
อืม
บอกว่ายุคคุณปูเนี่ยไปทำสัญญาซื้อก๊าซ
เออ
20 ปีจากกาตาร์
เออใช่
เฮ้ยแล้วมันจะขาดแคลนพลังงานได้ไง
ไม่ขาดแคลนหรอกใช่ไหม
ไหนลองตอบผมหน่อยคุณบอกกันว่าขาดแคลนเนี่ยมันขาดแคลนยังไง
เนี่ย ใช่ แล้วพลังงานไฟฟ้าสำรองก็จะขึ้นเป็นเท่าไหร่หมื่นเมกะวัตต์
ครับ
มันจะไม่มีขาดแคลนอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าถึงแม้พม่าจะตัดไปนะ
ครับ
โอกาสที่เขมรจะสูบมาน่ะก็ต่อท่อเชื่อมเข้ากับของเราก็ได้
ใช่ แล้วท่านนายกถามอีก ท่านถามเลย บอกว่าเอ๊ะผมอยากจะรู้จริงๆว่าไอ้กองทุนน้ำมัน
เออ
จริงๆเนี่ย มันไป support ใครเขาว่าปตท.ปิโตรเคมีธุรกิจเนี่ย
เออ อืม
ซื้อก๊าซราคาถูกกว่าคนอื่น
เออ
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
เออ
เฮ้ยแล้วทำไมต้องถูกกว่าล่ะ
ใช่
ทำไมปูนซีเมนต์ไทยทำไมซื้อแพงแล้วทำไมเขาอยู่ได้
อืม เออ
แล้วทำไมผมต้องช่วยคุณเอาเงินประชาชนมาให้คุณล่ะ
การไฟฟ้าก็ทำไมซื้อแพงกว่าใช่ไหม
ทำไมซื้อแพงกว่า
สิ่งเหล่านี้นายกท่านนายกต้องไปฟังด้วยตัวเองนะ ท่านคือเท่าที่ผ่านมาท่านดูเหมือนจะพูดในเชิง แก้ต่างให้กับภาครัฐ
เอางี้ดีกว่าพูดแทนพลังงานทุนพลังงาน
เออ
ท่านพูดแทนทุนพลังงานพูดเหมือนเขาเลย
อืม เออทีนี้ก็มันเป็นเรื่องที่ท่านต้องฟังประชาชนกลุ่มนี้ด้วยตัวเอง
ด้วยตัวเอง
เพื่อรับรู้ถ้าสงสัยท่านมีความข้องใจในประเด็นไหนถามเลยเขาพร้อมจะตอบทุกเวลา
ครับ ครับ
เนี่ยเพียงแต่ว่า ให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความโปร่งใสแล้วก็ ว่ากันแบบแฟร์ๆและอย่าให้ไปใครมีครอบงำคนที่เป็นคนกลางคนที่เขาไปคนจัดการเห็นเขามีรูปแบบจัดคนที่ไปตั้งคำถามเรียบร้อยนี่แต่
ครับ คือ
ย่อมมีสิทธิ์ว่าอีกฝ่ายหนึ่งถามอีกฝ่ายหนึ่งได้
ให้เท่าเทียมกันอะ
และไม่ควรจะแสดงอารมณ์หรือลีลาโยกโย้ด้วยการไม่ตอบคำถาม
มักจะตอบคำถามหรือบ่ายเบี่ยงหรือตอบนอกประเด็น
เขาถามอะไรตอบอย่างนั้นก็ถามมีแก๊สเท่าไหร่ตอบมาถ้าตอบไม่ได้แสดงไม่รู้หรือว่าเปิดเผยไม่ได้เพราะอะไร
ตอบให้ชัด ฮะ แล้ววิธีนายกง่ายมากถ้ามันไม่ตอบตอบไม่ตรงคำถามตอบไม่รู้เรื่องเนี่ยนะ
เออ เออเออใช่ใช่
ผมยกตัวอย่างให้ครับพลเอกชาติชายชุนวันเนี่ยมีคนมาเสนอเวลานักการเมืองหรือใครก็ตามข้าราชการเวลาเสนออะไรนายกชอบเสนอบวกหมด
อ่า
แหมไอ้นี่ดีนะครับท่าน ดูกรณีข้าวของนายกปูนะ
เออ
ก็ทุกคนบอกดีหมดช่วยเหลือชาวนา
อืมใช่ใช่
โอ้โหเอาเงินมาช่วยเหลือคนยากคนจนแต่สุดท้ายคอร์รัปชัน
ใช่ใช่ อืม
สุดท้ายทำให้ระบบเศรษฐกิจข้าวพังหมดเลย
อืม
ท่านนายกสมัยชาติชายมีคนเสนอทำโรงไฟฟ้าปรมาณู
อืม
มาประชุมกันเป็นอาทิตย์เลยโอ้โหดีหมดข้าราชการทุกคนดีหมดแม้กระทั่งบ้านพิษณุโลกก็บอกดีด้วย
อืม
แต่พอนายกชาติชายเข้าไปปึ๊ก อยู่กันทุกฝ่ายเลย ถามแค่คำเดียวพอว่ากากปรมาณูจะเอาไปไว้ไหน
อืม
ตอบไม่ได้ฝรั่งเศสก็ไม่ได้คิด
อืม
แต่บอกว่าดีหมดอะโครงการ
ใช่
ท่านบอกไงไหมงั้นเก็บเอาไว้ก่อน
อืม
คือท่านนายกสามารถตัดสินใจตรงพื้นฐานผลประโยชน์ของประเทศชาติ
เออ
ไม่ต้องไปห่วงเสียหน้าไม่มี
ไม่มี
เขามีแต่จะชมท่าน
คือก่อนหน้าโน้นรัฐมนตรีพลังงานมาบอกว่า
ครับ
ถ้าหากว่าเราเลื่อนไปนะจะเป็นการเสียหน้า แล้วก็ต่างชาตินักลงทุนจะเสียความเชื่อมั่น
เสียหน้ามึง
ตอนนี้ใครเสียหน้า
<laughs> เสียหน้ามึง
เสียหน้าแล้วก็ต้องทำเนียมฝรั่งด้วยนะบอกว่าถ้าหากว่าข้อเสนอตัวเองไม่รับการยอมรับนะต้องลาออก
ใช่ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวคนจะไม่มาลงทุน
ต้องดูซิว่าใครจะหอบเงินลงทุนเพ่นกลับบ้านแน่ๆเชฟรอนจะหนีกลับบ้านไหม หนีไหม
เขาบอกตอนครั้งนี้เนี่ยนะโทเทลมาด้วย
โททาใช่ไหม
โทเทลของฝรั่งเศส
มาด้วยงั้นก็
ยักษ์ใหญ่
ถ้าหากท่านรัฐมนตรีพลังงานรู้สึกเสียหน้าอย่างยิ่งนะไม่สามารถจะเอาหน้าไปสู้ได้ในวันที่20รู้ไปเปล่าแต่ถ้าท่านรู้สึกไม่หน้าไปสู้เขาได้นะเรายังทันนะ
ไม่รู้ จริงๆแล้วรัฐมนตรีพลังงานควรจะไปด้วยนะแล้วลองดูที่ตอบคำถามให้ได้
ต้ องไปสิ
ต้องไป
เขาถามว่าท่านรัฐมนตรีพลังงานอยากรู้ว่าเรามีแก๊สเนี่ยมีน้ำมันเท่าไหร่สำรองพิสูจน์แล้วมีเท่าไหร่
ใช่ อืม
นะ ต้องให้ตอบคำถามด้วย
อืม
ต้องอย่าให้คืออย่าไปทำอะไรนะวางมาดวางฟอร์มเป็นผู้รู้แต่ไม่ตอบคำถามไม่ได้นะเพราะถือว่าประเทศนี้ทุกคนมีหนึ่งหุ้นเท่ากันหมด
ครับ ครับ ทุกคนเป็นเจ้าของประเทศหมดนายกก็มีหนึ่งหุ้นเราก็หนึ่งหุ้นเท่านายก
ใช่ใช่คุณรัฐมนตรีก็หนึ่งหุ้น
ครับ
ใครใหญ่โตไหนก็หนึ่งหุ้นเท่านั้นกันนะ
แล้วผลประโยชน์ของแผ่นดินนะทรัพยากรมันมีแต่หมดนะ
ใช่
คุณจะมาเที่ยวให้ซีซัวไม่ได้นะ
เนี่ย
ได้ผลประโยชน์ที่ไม่คุ้ม
เพราะว่าการให้ในรูปแบบที่ผ่านมาเป็นการให้อธิปไตยด้วย
โอ้โห
ขายไปเลย
คือเขาเป็นเจ้าของแผ่นดินตรงนั้นน่ะ
ขายขาดไปเลย
ได้สัมปทานใครไปซีซัวโผล่ไปไม่ได้อ่ะ
แล้วไปขอแบ่งสักน้ำมันสักหยดก็ไม่ได้นะบอกของผมผมจ่ายเงินไปแล้วแต่จ่ายใต้โต๊ะบางจ่ายบนโต๊ะบางเท่าไหร่เราไม่เคยรู้เลยเห็นไหมล่ะ
ใช่ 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 คุณโสพลเอาง่ายๆนะคลับเม็ดบางที่นะคลับเม็ดเนี่ยของฝรั่งเศสที่ว่าเป็นคลับสำหรับคนไปพักผ่อน
อืม ใช่ อ่าอ่า อ่าใช่ใช่
บางจังหวัดของเราเนี่ยมีคลับเม็ดหาดทรายตรงข้างหน้าบอกเป็นของมันนะ
ใช่
คนไทยเดินผ่านไม่ได้นะ
ไม่ได้
เหมือนสมัยก่อนจีนน่ะตอนที่ฝรั่งเข้าไปยึดที่แผ่นดินจีนน่ะบอกว่าห้ามคนจีนและหมาเดินผ่าน
อืม เออ
ไอ้ที่คลับเม็ดนี่บางแห่งนี่คนไทยเดินเข้าไปไม่ได้เลยกลายเป็นหาดส่วนตัวของมันไปเลย
ไม่ได้ ใช่
ซึ่งเป็นไปได้ไง
ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะว่าคุณก็ไปก็คุณแค่ในพื้นที่ที่คุณมีโฉนดอยู่
ครับ
แต่ชายหาดคุณออกโฉนดไม่ได้
มันเป็นสาธารณะ
ใช่
ฮะ
อันนี้ชาวบ้านในพื้นที่ต้องร้องเรียนนะ
ครับ
บอกถ้าผมจะไปนั่งจะไปยืนฉี่เอาเด็กพาลูกไปยืนฉี่น้ำทะเลผมย่อมมีสิทธิ์เหมือนกัน
<laughs> กูจะเดินผ่านตรงนั้นยังไม่ได้เลย
ทำไมยังไม่ได้เพราะ
เออ
เอารั้วมากั้นได้เหรอไม่ได้เพราะ
ไม่ได้
เอาหมาไม่ได้กันก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นพื้นที่สาธารณะ
ใช่ ครับ
ต้องถามว่าทำไมผ่านไม่ได้เพราะว่าอะไรคุณมีสัมปทานบนพื้นที่ชายหาดเหรอ
แล้วผมว่าคิดง่ายมากนะเรื่องน้ำมัน น้ำมันเราแต่ทำไมกูต้องซื้อแพงเท่าตลาดโลก
เออ
ผมว่าคิดแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะ
ใช่
ทำไมท่านนายกเราผลิตน้ำมันเองทำไมเราต้องซื้อของแพงกว่าต่างประเทศ
อืม
ถ้าคุณซื้อแพงคุณมาขุดไปทำไมอ่ะ
อืม
มันมีแต่ว่าของของเรามันต้องถูกกว่าของของสั่งมาจากเมืองนอก
ใช่
นี่เมืองนอกสั่งเข้ามากันในนี้เนี่ยราคาเท่ากัน
ค่าขนส่งก็ไม่มี ทำไมอ่ะค่าแรงงานก็ถูกกว่าต่างประเทศ ใช่ไหมล่ะ
ฮะ
ค่าแรงงานในไทยกับตะวันออกกลางหรือในอเมริกาที่ไหนก็แล้วแต่ของเราถูกกว่าแน่นอน
ครับ
ใช่ไหมจะมาอ้างว่าอู้นั่นนี่นู่นประกันภัยก็มีแต่ว่ามันสั้นกว่า
ครับ
ระยะเดินทางขนส่งก็มีท่อมี
ครับ
เรืออยู่แล้วไม่ได้ไกลถึงไหนเลย แต่ว่าทำไมต้องไปจ่ายเงิน มาในราคาที่ต่างประเทศกำหนดไว้ด้วยใช่ไหม
ที่สำคัญท่านนายกท่านเองเป็นคนพูด ประชาธิปไตยแบบไทยๆ
อืม
แล้วทำไมมึงต้องไปเอาราคาน้ำมันจากสิงคโปร์อิงสิงคโปร์
เออ
ทำไมไม่คิดราคาน้ำมันแบบไทยๆ
อืม
ท่านนายกลองนึกดูตรงนี้นะท่านจะเห็นเลยว่าสวยแล้วกูไอ้พวกนี้หลอกกูนี่หว่า
คืองานนี้น่ะจำเป็นต้องยอมให้จัดประชุมอย่างน้อยสุดก็ จะอ้างได้ว่าฟังผลแล้วนะแต่รัฐบาลก็เห็นว่าข้อมูลทั้งฝ่ายทักท้วงเนี่ยไม่สมควรเราก็เดินหน้าต่อไป
ฮะ อย่าทำเป็นพิธีนะ
ก็เป็นไปได้แต่ว่าการที่ยอมมาหนึ่งเช่นนี้เนี่ยคงตระหนักเห็นแล้วว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดา
เป็นไปได้ ไม่ธรรมดา
เสถียรภาพของรัฐบาลมีปัญหาแน่นอน
คือเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องการเมืองเพราะคนเขาไม่ยอมท่านน่ะ
ใช่ ใช่
เหตุผลก็เพราะว่าไอ้ทรัพยากรแผ่นดินเนี่ยกว่ามันจะเป็นน้ำมันได้เป็นก๊าซได้
อืม ใช่
มันใช้เวลาเท่าไหร่
ล้านล้านปี
ใช่อันที่สองเนี่ยขุดขึ้นมาแล้วราคาเท่ากับต่างประเทศเฮ้ยเอ็งขุดมาทำไม
เออ เออ
ซื้อต่างประเทศไม่ดีกว่าเหรอ
ใช่
ถ้าบอกว่าซื้อจากต่างประเทศเนี่ยไม่มีความมั่นคงแล้วเยอรมันมันอยู่ได้ไง
เออ
เยอรมันไม่มีก๊าซนะ
ไม่มีน้ำมันสักหยดหนึ่ง
ต้องซื้อจากยูเครนต้องซื้อรัสเซีย
ใช่
แล้วทำไมมันมีความมั่นคงอ่ะ
ใช่
เพราะงั้นใครที่รับผิดชอบด้านพลังงานที่ต้องให้มีพลังงานมีใช้เนี่ย
อืมใช่
มันต้องดูแลเรื่องนี้
เออ
ถ้ามันทำไม่ได้ต้องปลดมัน
ใช่
ถูกไหมไม่ใช่มาบอกว่าเฮ้ยมึงต้องรับผิดชอบนะประชาชน
อืม
ถ้าเกิดมึงมาต่อต้านเดี๋ยวน้ำมันไม่พอใช้เอาไม่พอใช้แล้วเกี่ยวอะไรประชาชน
ไม่พอฉันก็สั่งเข้ามาประชาชนซื้อเงินอยู่แล้วเนี่ย
งั้นมึงก็ลาออกให้ประชาชนเป็นรัฐมนตรีสิ
แพงก็จ่ายถูกก็จ่ายไงใช่ไหม
ใช่ ครับ
ขอนำเข้ามาแล้วพ่อค้าเนี่ยหวังกำไรเต็มที่อยู่แล้วทุกวันนี้ที่ประชาชนยอมนะ ในตลาดน้ำมันซึ่ง ราคาเท่ากันทุกวันไม่มีแข่งขันกันเลย
ครับ
ราคาเหมือนกับเป็นราคาหัว
ครับ
ตลอดเวลาไม่ต่างกันแม้สตางค์เดียวนะ
ครับ
ทำให้ เรามองเห็นว่านี่ไม่ใช่การแข่งขันแท้จริง
ก็เขาบอกว่าวันนี้คนที่รวยท่านนายกที่นโยบายท่านเนี่ย
เออ
เรื่องน้ำมันเนี่ยกองทุนเนี่ยที่ยังคงเอาไว้ บริษัทอะไรโรงงานน้ำตาลกับ
เออ
โรงงานไอ้เหล้า
อ่าใช่
เหตุผลเพราะว่าไอ้เอทานอลเนี่ย85เนี่ย
อืม
มันใช้น้ำมันแค่
ใช่
20% ที่เหลือเนี่ยมันเป็นไอ้กากน้ำตาล
ใช่
อันนี้เมื่อมันเป็นแบบนี้เนี่ยรัฐบาลเข้าไป support เอทานอลเนี่ยน้ำมันเนื้อน้ำมันเนี่ยแพงกว่าน้ำมันในตลาดโลก
อืม เออ
เพราะเราต้องเอาเงินเราเกือบ10 บาทไปจ่ายให้มัน
อืมอืม
นั้นกลายเป็นว่าเราใช้น้ำมันเอทานอลก็แพง
ถ้าเราจะไปเอาน้ำมันเราจะเอาน้ำมันเอทานอลมาหาสวรรค์วิมานอะไรเกรดมันก็ต่ำกว่าน้ำมัน
เบนซิน
ปิโตรเลียมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
แต่ว่ามันเป็นโอเคอ้างว่า
ช่วยเกษตรกร
ลดการนำเข้า
ได้ช่วยเกษตรกร
เพิ่มไปแต่ว่าทำไมราคามันต้องแพงเหมือนราคาตลาดโลกเลยใช่ไหม
ใช่ ฮะ
สินค้าราคาเกษตรตกต่ำมันก็น่าราคาจะถูกลงสิทำไมต้องราคาแพงราคาเกษตรในบ้านเรา ก็แพ้ก็ถูกนะทำไมต้องไปคิดราคาถั่วเหลืองหรืออ้อยในบราซิลด้วยใช่ไหม
ใช่ชาวมันสำปะหลังอ่ะประท้วงกันอุตลุด
อ่า ใช่
เพราะงั้นผมอยากจะฝากว่า งานนี้เนี่ยเราจะเห็นเขาเรียกอะไร
อืม
กึ๋นของนายกประยุทธ์
ครับ
ผมไม่ได้คิดว่า ถ้าท่านเอาการ เขาเรียกจิตสัมมนาครั้งนี้หรือการเสวนามาเป็นการเมืองเพื่อท่านจะอ้างได้เนี่ยท่านอย่าทำนะเพราะคนไทยไม่โง่
อืม
นี่อันที่หนึ่งอันที่สองอย่าใช้วิธีในอดีตที่ผ่านมาที่ว่าให้ถามอย่างเดียวหรืออีกฝ่ายหนึ่งพูดมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง
อืม
อีกฝ่ายได้แค่ยืนถาม
อืม
ไอ้แบบนี้นี่ท่านอย่าทำ
อืม
คนที่จะมาเป็นคนกลางเนี่ยต้องยุติธรรม เฮ้ยไอ้นี่มึงพูดไป ตอบไปตกประเด็น
อืม
พูด20นาทีมึงพูดได้คนละ20 นาทีก็20นาทีแล้วก็ถ่ายทอดสด
เออ อืม
ถ้าท่านจะทำให้เป็นทีวีพูยิ่งดี
อืม
ไอ้6 โมงเย็นที่ท่านให้ร้องเพลงอะนะ
เออ
ท่านยอมตัดมันซะ
อืม
และเอารายการนี้เป็นทีวีพู
อืม
ท่านจะได้ประโยชน์กับประชาชนเยอะเลย
ใช่ใช่อ่ะ พบเบรกก่อนนะเดี๋ยวเรื่องนี้จบนะรอคำพูดที่20แล้วกันเพราะเราโปรยหัวมาเต็มที่แล้วพรุ่งนี้เช้าก็น่าจะมีอีกจนกระทั่งเขา
ครับ
ถึงวันจริงแต่ว่าเดี๋ยวช่วงที่2เราจะเรื่องนี้ก่อน
ครับ เรื่องอะไร
ข้อเสนอที่ให้นายกทำงานหนัก นายกเจรจาทักษิณ
โอ้
นี่ก็ตลกนะ เจรจามันก็เอาตัวเข้าคุกก่อน
<laughs>
นะเดี๋ยวมาว่ากันต่อครับ
เดี๋ยวมาว่ากัน